เป็นการทำ vlog ครั้งแรกของการมาดูมวยค่ะเพราะเวลาที่ลูกหลานตระกูลมวยชกโดนถามว่าไม่ค่อยเห็นไปดูหลานๆเลยบอกอย่างนี้ค่ะทุกคนถ้าไม่ใช่ใกล้บ้านหรือศึกใหญ่ๆไฟสำคัญจริงๆ
เพราะ จะ จะ
ก็จะไม่ค่อยได้เห็นนะคะ แต่วันนี้จัดใกล้บ้านก็เลยมาดูได้ค่ะก่อนเข้าเวทีมวยก็หลอกต้มดาเนียสักหน่อยให้เลี้ยงน้ำไปเลยจ้ะหนึ่งแก้ว
ค่ะ
บ้านนี้จะไปมวยแต่ละทีรุงรังมากหมายถึงเด็กๆเนี่ย
รุ มาก
<laughs> ก็ต้องให้เขาแหละเพราะเขาเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเนอะลูกตั้ง4คน จะบอกว่าลูกทรายกองดินนะ มีมวยต่อยที่ไหนไม่ต้องกลัวเรื่องกองเชียร์เลยค่ะ
ไม่
ตัวเล็กตัวน้อยมาหมด ว้ายตายแล้วนี่คือเพื่อนบ้านของฉันเองน้องฟารินดูใบนี้ดิอินจัดแกส่วนคามินก็น่าเศร้า
และ ส่วน
นางไม่มีคู่ชกก็เลยได้แต่อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆและแล้วก็ได้เวลาทำศึกค่ะ มาลาล่าลูกทรายกองดิน หลานคนที่เท่าไหร่ ไม่รู้อ่ะจำไม่ได้ หลานบ้านนี้เยอะเกิน
แกแล้วดูดิ
ตัวแค่นี้แต่ออกอาวุธกันดุเดือดมาก แล้วก็พักยก อันนี้คือให้น้ำหรืออาบน้ำจ๊ะ ยาสระผมต้องมาแล้วละ มาลาล่าบอกว่า มึงช่วยพูดกันทีละคนได้ไหม ไม่รู้จะฟังใครก่อนดีเลยตอนนี้ <laughs> กลับมาที่กองเชียร์จ้ะ อาการกำเริบหรอแม่เงา งงนะ และแล้วไฟนี้การต้องยุติการแข่งขันนะคะ
มา
เพราะว่าน้องฝ่ายน้ำเงินไม่ไหวแล้วมาลาล่านะคะ
เป็น
ที่เป็นฝ่ายชนะไปยินดีกับผู้ชนะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผู้แพ้นะคะ
ก็
พัฒนากันต่อไปเนาะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างล่างจะตีกันแล้วว่าใบนี่กับบังบอย <laughs> แล้วก็ใหญ่คนนี้นะ FC นางเยอะมากค่ะ และแล้วค่ำคืนนี้ก็จบไปวันนี้เรามีชกแค่1คนนะคะ ไปต่อกันคืนที่2กันเลยจ้า มาสู่ค่ำคืนวันที่2 วันนี้มาในลุคสีชมพูค่ะ วันนี้ก็มีชก2คนค่ะไซฟิต้าน้องสาวที่หน้าตาเหมือนฉันมากที่สุด แล้วก็หลานสาวค่ะ คนที่เท่าไหร่ก็จำไม่ได้เช่นเคย
คน
เอวาลูกใส่กงดิน เอวาก็จะได้ชกก่อนได้เวลาทำศึกอีกแล้วบังจูก็ขึ้นไปถอดมงคลให้หลานค่ะ
ได้ บัง
กองเชียร์มาเต็มเหมือนเดิมจ้าและไฟนี้เอวาก็เป็นฝ่ายชนะ TKO ไปในยกที่1ค่ะยินดีกับผู้ชนะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผู้แพ้นะคะ
ยิน
พัฒนากันต่อไปเรื่อยๆนะจ๊ะเด็กน้อย พวกแกเชื่อกันยังว่ากองเชียร์ลูกชายกองดิน หมายถึงเด็กๆเนี่ยเยอะเกิน ถ้าใครเห็นแล้วรู้สึกวุ่นวายให้อภัยซึ่งกันและกันนะจ๊ะ
โอด
<laughs> แก๊งนี้ไปที่ไหนไม่ต้องสืบรามี่บอกให้เลือกระหว่างลงเวทีกับกินขอกินก่อน
ถ้า
ระวังเด้อถามจริงวุ่นวายปะ1 2 3ฮึบ เอวาบอกชนะก็ต้องดูแลตัวเองสินะ
คน
และแล้วก็มาถึงคู่ที่รอคอยไซฟิต้าลูกไซกังดิน บังจูก็ขึ้นถอดมงคลเหมือนเดิมจ้าบังลิศกับเจสมอนให้กำลังใจลูกสาวคนเล็กอะเนาะเป็นห่วงและทำไมจ๊ะคุณแม่อยู่ไกลๆมันไม่ตื่นเต้นใช่ไหมเลยต้องขยับมาใกล้ๆรู้ไหมนางพูดว่าอะไรบอกว่าชื่อมีไว้เรียกฉันมีไว้วางของจ้าเป็นไงล่ะคำคมเชียร์มาค่ะชกคู่นี้เป็นคู่ที่ชกแล้วลุ้นมากคือแบบสูสีอะในการออกอาวุธอะแกยกแรกอย่างเชิงกันอยู่ไม่ค่อยออกอาวุธเท่าไหร่กรรมการต้องเตือนนะว่าต้องออกอาวุธนะจ๊ะพวกเธอไม่ใช่ไปยืนจดๆจ้องๆนะจ๊ะพอพูดจบเท่านั้นแหละใส่กันไม่หยุดเลยจ้า
บัง ยืน นาง ยก แต่
แต่คู่นี้เขาชกกันมันมากเลยนะฉันดูไปลุ้นไปออกอาวุธกันแบบสูสีมากคนที่ลุ้นกว่าคือใครรู้ปะทีมงานกองเชียร์จ้าขนาดคามินยังเครียดอะดูดิ
แต่
ส่วนคนนี้ก็เชียร์ไม่แผ่วเลยจ้ะคุณเจสมอนนะจ๊ะยับไปยับไปยับไปนางบอกงี้ค่ะ คุณพ่อก็ยืนลุ้นอยู่ด้านหลังนะจ๊ะไม่พูดอะไรเลย เป้งหมดยกจ้า พี่เลี้ยงขึ้นเวที แต่ว่าไม่มีใครยกถาดจ้ะก็จะมีทีมงานตัวน้อยของเราจากใครจ้ะอาคามินจ้าคามินมายกถาดให้จ้ะไม่มีใครยก <laughs> เป็นไงล่ะทีมเวิร์กอุ๊ยและเสื้อสีชมพูใครน่ะน่าคุ้นจัง เจสมอนก็ยังคงสั่งลุยนะจ๊ะบอกว่าออกอาวุธเยอะๆออกอาวุธเยอะๆจ้ามันทนไม่ไหวเลยต้องมาพูดที่มุมเลยใช่ไหมจ๊ะพูดให้ตายแต่ที่ไหนได้ นักมวยไม่ได้ยินจ้า มาต่อกันยกที่2จ้ะแต่จะบอกว่าอะไรรู้ปะคู่เนี้ยที่มันกว่านักมวยอ่ะคือใครรู้ปะแกดูดิกองเชียร์มันกว่านักมวยอีก <laughs> และแล้วผลการตัดสินไอฟิต้าก็เป็นฝ่ายชนะคะแนนไปนะคะเช่นเดิมค่ะยินดีกับผู้ชนะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผู้แพ้นะคะคืออะไรอ่ะกองทัพที่ไหนก็นี่ที่เห็นนี้ไม่ใช่ใครเลยนะลูกหลานตระกูลมวยจ้าฉันบอกแล้วว่าแก๊งนี้น่ากลัว และแล้วก็จบไปอีกหนึ่งคืนเจอกันต่อในวันพรุ่งนี้จ้า มาต่อกันวันที่ 3 จ้าวันนี้มาในตรีมข่าวค่ะ วันนี้ลูกชายกองดีส่งเข้าประกวด 3 คนสตาร์บอย รามี่ แล้วก็เมลดาค่ะ ทุกคนไม่ต้องงงนะสตาร์บอยก็คือบังบอยซอย 20 นั่นเองพี่ชายที่หาชกมวยซื้อขวดนมให้น้อง <laughs> ปรึกษาอะไรกันน่ะ ก็อยู่ในช่วงเตรียมตัวพันมือนวดน้ำมันมวยนะจ๊ะบางล็อตก็มานวดน้ำมันมวยให้กับหลานสาวนะจ๊ะเมลดาลูกชายกองดีมวยยังไม่ขึ้นชกก็นั่งพักกันก่อนจ้ะแล้วนางคนนั้นเขาทำอะไรอ่ะทำท่าเหมือนจะอ้วกกินเยอะแหละกินเยอะไปน้องเมย์นี่ก็คือหลานคนที่2ของตระกูลมวยนะคะนางเริ่มมวยช้าประสบการณ์ยังน้อยอยู่ขณะที่เขากำลังเตรียมตัวนวดน้ำมันพันมือแล้วเพื่อนบ้านชั้น2คนเขาทำอะไรกันน่ะเขาปรึกษาอะไรกันหรอมีความลับพวกเธอไม่ได้ทะเลาะกันใช่ไหมหรือเถียงกันอยู่เอ๊ะแล้วทำไมฟารินต้องเหวี่ยงขนาดนั้นนะแกคงไม่มีอะไรแหละนางคงปรึกษาเรื่องการบ้านกันอยู่อ่ะนางคนนี้ก็ยังกินไม่หยุดจ้ะแต่เมื่อกี้มึงทำท่าเหมือนจะอ้วกนะ <laughs> ระหว่างที่รอมวยขึ้นชกอ้าวถ่ายรูปก่อนกับโต๊ะกระแชร์1 2 3แชะคามินบอกผู้ชกก็ไม่มีกูตกปลาย้อมใจดีกว่า1 2 3ว้าวคามินบอกเอ๊ะอะอะใช่เหรอเอาใหม่สิอีกรอบหนึ่ง1 2 3โอ้ขอซาวเพลงเศร้าหน่อยจ้าและสำหรับคู่แรกสตาร์บอยลูกชายกองดินนักชกยอดกตัญญูขึ้นเวทีแล้วจ้าติ๊บตระกูลมวยก็มาถอดมงคลให้หลานนะจ๊ะกองเชียร์หนาแน่นเหมือนเดิมส่วนลามี่ชกต่อจากคู่นี้เลยจ้าเลยให้บังเฮียพาขี่คอนะจ๊ะเดี๋ยวยืนแล้วเมื่อยจ้ะปรากฏว่าหลังบอกเมื่อยมึงแต่บังกู <laughs> ขอโทษจ้าเริ่มยกที่1จ้าโอ้โหจริงปะเนี่ยยกแรกก็ใส่กันแบบนี้เลยหรออุ้ยแกเด็กยุคนี้เขาบ้าพลัง <laughs> และคือทั้งคู่ออกอาวุธกันไม่หยุดอ่ะแต่ค่ำคืนนี้จะมีหนึ่งคนที่ได้ชูมือ
และนั่นก็คือสตาร์บอยลูกไซกองดินค่ะ อัสลันกระโดดเหย่งๆเลย
ส่วนอีคุณแม่เขาก็ดีใจใหญ่
โอ้ยเห็นภาพนี้แล้วน่ารัก
ข้างบนคือศัตรูลงมาคือเพื่อนกัน
เอ๊ะ
ทำไมคนอุ้มใบนี่น่าคุ้นจัง คู่ต่อไปรามี่จ้า
ก็เท่เกิน
มาบังบอยลง รามี่ต่อมี่แดดร้อนเหรอใส่แว่นน่ะ
ลา
<laughs> ปรากฏรามี่ตอบกลับมาว่า เสือกบังบอยบอกขอนั่งเชียร์ตรงนี้แล้วกันนะเพื่อน
ขอ และดูคามินดิ
เหมือนนางมีความภูมิใจแม้ฉันไม่ได้ชกแต่ความหวังฉันอยู่ที่พวกนายนะเว้ย
ถึง ฮ่า
และดูรามี่เขามีความพยายามมากนะในการไหว้ครู แต่กรรมการเขากลัวตกไงเลยบอกว่าเออมึงลงมาไหว้ข้างล่างดีกว่าไอ้หนู
เลย หอยจาหน้าผมกะจะเท่ซะหน่อย
และนี่คือกองเชียร์ตัวน้อยแก คู่ต่อไปก็จะเป็นเมลดานะจ๊ะ บอยบอกกูหนาว มาค่ะ เริ่มยกที่หนึ่งแกเด็กยุคดีเขาบ้าพลังจริงๆแหละ
ดูดิ
ยกแรกมาก็ใส่กันเลยอะ
แต่สุดท้ายแล้ว
คู่ชกรามี่ก็ต้านไม่ไหวนะคะ กรรมการต้องยุติการชกค่ะ เพื่อ save น้องนะคะ รามี่ก็ไปขอโทษเพื่อนค่ะ
แต่นางก็ยังไม่ละความพยายามนะจ๊ะ
ยังมีความอยากปีนเชือกอยู่ <laughs> กรรมการคงนึกในใจ เองพอได้แล้วไอ้หนู
ยังนางมีความยังไม่อยากลงนะจ๊ะน่ะ
อาจ้า อัญเชิญลงจากเวทีจ้า ไปดูเมเลดากันต่อจ้า
ใบนี้บอกขี้เกียจเดินอุ้มหนูหน่อยอะไรอะ
แล้วพวกแกดูคู่ชกบังบอยน่ารัก เดินมาหวัดดีทักทาย
ชอบอ่ะ
ระหว่างที่รอเมลดาขึ้นชกอีก4 ฉันก็โดนเด็ก2คนหลอกล่อให้มาจ่ายเงินค่าของเล่นในฐานะที่พวกนางต่อยกันชนะจ้ะ
คู่ นี้ ใน มากันต่อที่คู่เมลดาค่ะ
คู่สุดท้ายของคลิปนี้
แกแล้วคนเราอ่ะ
มันต้องขนาดนี้ป่ะ
โอเคเธอคือคนเก๋ค่ะ
โชว์มากไปหน่อยเล็บหลุดจ้ะต่อเล็บให้นางก่อน
แล้วบอกว่า
ไม่ติดได้ไหมตอนมวยต่อยเสร็จ
นางไม่ยอมจ้า
เดี๋ยวไม่มีแรงเชียร์ ทีมงานลูกทรายกองดินก็ยังหนาแน่นเหมือนเดิมหมอนกับบังลิดมายืนลุ้นหลานอยู่ข้างเวทีจ้าเหมือนเดิม
นิม จ้ะ
บังลันกับบังลี่บอกขอขี่คอหน่อยมองไม่เห็นจ้า
มาค่ะยกที่หนึ่ง
แล้วคือแบบคู่นี้นะสูสีมากแต่จะสูสียังไงมีแค่หนึ่งคนที่ได้รับการชูมือแต่สำหรับฉัน
นะ แต่ ก็ แต่
ฉันจะยกให้คามินเป็นฮีโร่ของค่ำคืนนี้บรรยากาศดูเครียดๆไปนะ
เป็น บรรยากาศ มีใครว่าปะ
นี่ก็
ตากล้องประจำค่าย
กระเป๋าแบลกูบ เดี๋ยวแล้วคือเจ๊เนยนางบ่นอะไรอะนางบอกว่าพี่เลี้ยงค่ายนี้ชอบราดน้ำเยอะ
นาง
<laughs> เพื่อความชุ่มฉ่ำไง
มาค่ะชกกันต่อ
แต่อย่างที่บอก
จะมีแค่หนึ่งคนเท่านั้น
ที่จะได้รับการชูมือ
และคนคนนั้นก็คือเมลดาลูกทรายกองดิน
เป็นกำลังใจให้กับทั้งสองคนนะบอกเลยว่ามีน้ำตากันทั้งสองฝ่ายเลยจ้าสำหรับคู่นี้
จะบอก และดูดิ
วุ่นวายปะ ความภาคภูมิใจอะเนาะทางเลื่อนไปกับคลิปนี้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า
สิ้นสุด แล้ว บายบาย